ไหน สองปีสองปี มันมีหลายลูกนะกาแฟส่วนเนี้ย
ไหน เข้าไปเข้าร่องเลย หามุมไปเดี๋ยว
เกรด A ใช่ไหมครับ
ครับ
พี่พีครับ
ใช่ครับนี่กาแฟเกรด
เอเอ
เอ เอ ของกองกายพี่ ครับอันนี้เป็น
อืม
เอ อันนี้ก็เตรียมส่งขาย
มันพิเศษยังไง เอ เอ มันดูแล้วมันเป็นยังไง
ก็ดูจากไซส์ครับพี่อ่าการดู sizing อย่างเงี้ยครับ ดูจากขนาดของเม็ดอย่างเงี้ยพี่อย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมครับ
อืมครับ
อ่าของของอ่าไซส์ใหญ่กว่าของของเม็ดอื่นอะไรอย่างงี้
ไซส์จะใหญ่กว่าเม็ดใหญ่ อืม
อ่าฮะ
เม็ดใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้กี่กิโลครับกระสอบเนี้ย
อันนี้เดาตึกเปิดแล้วนะคะ คิเซียเบลละค่ะ
ยี่สิบสองกิโล
อันนี้ ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามกิโลอืม
ค่ะอันนี้จะเป็นสามสิบค่ะ
สามสิบ
ใช่
แบกคนเดียวน่าจะได้เนาะ
ได้อยู่ค่ะ
เจ๊ที่แบกได้อยู่ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะ พาเพื่อนๆมาดูนะครับสวนกาแฟที่ทาง เครือ ซี พี เนาะ ที่แบบส่งเสริมชาวบ้านนะครับในการปลูก กาแฟเพื่อที่เป็นทางเลือกของ เกษตรกรอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ สามารถทำให้ มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับจากการทำเกษตรโดยปลูกกาแฟนะครับแล้วก็ มีการรับซื้อที่แน่นอนนะครับ วันนี้นะครับที่เราอยู่ตอนนี้คือมันจะมี พื้นที่ตรงนี้ประมาณสัก สองไร่นะครับแล้วก็มีอีกข้างล่างอีกหนึ่งไร่แต่ตอนนี้กาแฟออกลูกแล้วนะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับเนาะ นี่เลยครับ นี่กาแฟออกลูกแล้วนะ ลูกค่อนข้างใหญ่แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เหมาะมากนะครับกาแฟสวยมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาเดินดูดูฝั่งนี้กันบ้างนะ ดูต้นนี้สิโอ้โหแบบเยอะมากนะ กาแฟที่นี่เป็นกาแฟที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ ระดับประเทศเลยนะ ระดับที่สิบสองของประเทศ นะครับผม อ่า โดยนำโดยพี่พีของเรานะ <laughs> พี่พีนะตากล้องผมนะ นี่ฮะดูดูดู นี่ครับผม เม็ดเยอะมากเลย นะ ความสูงระดับน้ำทะเลตรงนี้ประมาณ หนึ่งพัน สองร้อย เมตรนะครับผม ถือว่าความสูงใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ ดูตรงนี้สักหน่อย ฝรั่งเยอะมากนะ นี่ครับ ดูดูสังเกตจากต้นกาแฟนะสมบูรณ์มาก นะครับแล้วก็ มันอยู่ใต้ต้นไม้หลายหลายอย่างเลย นะครับ เราตอนนี้ทาง ทางโรงกาแฟเราพร้อมจำหน่ายนะครับมีกาแฟทั้งคั่วทั้งไม่คั่วนะครับมีขายสองแบบ นะครับ ที่ไม่คั่วคือพร้อมคั่วนะเราสามารถเอาไปไปคั่วได้เลยนะครับส่วนที่คั่วแล้วเราสามารถบดแล้วก็จะดริป จะเข้าเครื่องหรืออะไรได้หมดเลย นะครับผม อ่าดูต้นนี้ ต้นนี้ลูกเยอะเหมือนกันนะ นะครับ กาแฟทุกต้นนะครับ จะเข้ากลุ่มในการแปรรูปก็จะมีเข้ากลุ่มด้วยเนาะกลุ่มวิสาหกิจของหมู่บ้านนะครับ เพื่อให้ชาวบ้านเขา มีรายได้เสริมนะครับ จากการทำกาแฟนะครับ นอกเหนือจากการทำเกษตรแบบอื่นๆเนาะ แล้วเราได้ป่าด้วยนะครับ เราอยู่กับป่านะ อ่า ตรงนี้ก็มีอะไรอีก นี่ก็มีต้นไม้ ต้นไม้นี่ต้นอะไรครับเนี่ย ลูกเบ้อเร่อเลยแจ็คกี้ มีลูกด้วยนะ ดูว่า นี่เม็ดใหญ่มากนะ เดี๋ยวขอชิมเม็ดหนึ่งนะ นี่สีแดงละ นี่ อืม อร่อยหวาน กาแฟ กาแฟสดๆ สุกนะฮะ โอ้ยเม็ดนี้ไม่มีเม็ดนะ ลูกนี้ไม่มีเม็ด อร่อย ผมมากับน้อง สองคนฮะ ตากล้อง พี่พีของเรานะ นี่แจ็คกี้นะ นี่ครับ อันนี้ต้นอะไรฮะ นี่ครับ ต้นอะไรครับนี่
ต้นพับครับ
มันมีลูกด้วย ฮะ พับเหรอ มีลูกใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยดู เขาน่าจะปลูกประมาณหลายปีแล้วนะฮะต้นนี้ แล้วก็ ข้างล่างน่าจะเดินไปยากแล้วเนาะ งั้นเราเราเราจะเดินกลับกันนะครับเนาะ อ่ะเรากลับกาแฟดูกาแฟกันต่อนะครับเพื่อนๆ อ่า ผมเจอฝรั่งด้วยนะ ต้นนี้มีลูกไหมเนี่ย ไม่มี มีแต่ว่ายังไม่สุกนะครับ อ่ะกลับไปตรงนี้กัน โอ้โหยอดมาก ตัวนี้ลูกยาวนะดูดิ อ่ะกินโชว์อะไรเงี้ย อืม อร่อย ครับ อยู่อยู่ที่สวนอะไรก็กินได้หมด อร่อยมาก ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ มาเยี่ยมชมสวนกาแฟนะครับ ของทาง ซี พี ที่เราส่งเสริมชาวบ้านนะครับ เพื่อที่จะให้ชาวบ้านมีรายได้มีรายได้จาก การทำกาแฟนะครับ นอกเหนือจากการทำเกษตรแบบอื่น นะครับ แล้วก็เราได้ป่าอยู่กับป่า นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
ไม่ได้ได้ครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
มันต้อง